ก็สำหรับ exhibition ที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง Hints to Successful Breastfeeding in Sick Baby นะคะค่ะ โดยดิฉันแพทย์หญิงสุดารัตน์ศิริชัยพรศักดิ์นะคะ จากโรงพยาบาลสกลนครค่ะ เป็นกุมารแพทย์ทารกแรกเกิด และปริกำเนิดนะคะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำงานที่โรงพยาบาลสกลนครนะคะค่ะ ค่ะจะพบว่าทารกแรกเกิดหรือ sick baby ที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีมากมายมาก ไม่เฉพาะเพียงแค่ทารกคลอดก่อนกำหนดเท่านั้นนะคะ ยังมีทารกป่วย ทารกที่มีภาวะป่วยทางศัลยกรรมนะคะ หรือมีภาวะโรคต่างๆนะคะ ที่เราต้องให้การดูแล นี้เราก็จะมาแบ่งดูว่าเราจะให้คำแนะนำเพื่อให้การเลี้ยงเด็กป่วยของเราเนี่ยด้วยนมแม่ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างไรนะคะ ก็แบ่งเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะ ก็คือด้านมารดาค่ะ ก็เราก็พบว่าปัญหาที่เราเจอบ่อยๆ ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในเด็กป่วยก็คือคุณแม่เองเนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวคุณแม่เองเนี่ยมีภาวะเจ็บป่วย จนไม่สามารถให้นมแม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวโรคทางอายุรกรรมศัลยกรรมนะคะ ที่เราเจอบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็งที่ตอนนี้พบบ่อยมากนะคะ เราเคยเจอคุณแม่ที่เป็น ซี เอ breast นะคะที่ป่วยหนักรุนแรงมากนะคะ จนเสียชีวิตขณะที่กำลังดูแลลูกก็มีนะคะ แล้วก็มารดาเป็นโรคที่ห้ามกินนมแม่ อันนี้เป็น contraindication ไม่ว่าจะเป็น เอช ไอ วี หรือว่า เอช ที แอล วี นะคะ แล้วก็ตัวโรคที่มารดาจำเป็นต้องใช้ยา แล้วมันมีผลต่อลูก เช่น chemotherapy อันนี้ลูกเองที่เป็นเด็กป่วยก็จะมีปัญหาในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นปัญหาสังคมที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือแอมเฟตามีน ที่เราเจอว่ามันจะต้องทำให้ลูกของเราน่ะที่เป็นเด็กป่วยน่ะต้องงดนมแม่โดยไม่จำเป็นนะคะ ถัดมาก็คือตัวมารดาเองเนี่ยต้องกลับไปทำงานตามกำหนดลา ซึ่งปัญหาอันนี้เนี่ยเราเจอว่ากำหนดคลอดของทารกป่วยเนี่ยมันก่อนกำหนดใช่ไหมคะ แล้วก็พอต้องกำหนดวันลาแม่ยังไม่ได้ฝึกเลี้ยงลูก หรือยังไม่ได้ rooming in เลยกำหนดลาแม่หมดแล้ว เพราะเด็กบางรายเนี่ยต้องอยู่โรงพยาบาลนานมากกว่า หนึ่ง เดือน มากกว่า สาม เดือนก็มีใช่ไหมคะ ซึ่งพอครบกำหนดลาแม่ก็จะไม่ได้มาฝึกเลี้ยงนะคะ ถัดมาก็คือกลุ่ม unwanted pregnancy ก็คือมารดาเองเนี่ยไม่ได้มีการคาดหวังกับการตั้งครรภ์ครั้งนี้ หรือว่าไม่ได้มีความต้องการจะเลี้ยงเด็กก็มี no เอ เอ็น ซี teenage preg หรือว่า unwanted child ซึ่งปัญหาของแพทย์ที่ให้ดูการดูแล ก็จะพบเคสกลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้น ในการให้คำแนะนำหรือการให้การแก้ปัญหาในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะให้คำแนะนำในเรื่องการให้นมแม่ แก่แม่ตั้งแต่ เอ เอ็น ซี นะคะก็เพราะว่าการที่แม่ได้ให้ข้อมูลหรือทราบข้อมูลตั้งแต่ต้นเนี่ยจะทำให้คุณแม่เข้าใจและก็ มีความตั้งใจจริงในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะถัดมาก็คือในกรณีที่มารดาให้นมแม่ไม่ได้อันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญนะคะ ถ้า เราจะพบว่าปัญหาก็คือ ตัว มารดาที่ป่วยนะคะหรือว่ามีปัญหาเสียชีวิตขณะที่คลอดบุตรที่เป็นเด็กป่วยเช่น preterm extremely low birth weight เราเคยเจอเด็กหกร้อยกรัมที่มารดาเสียชีวิตหลังคลอดสองวัน มันเป็นตัวที่ท้าทายแล้วว่าเราจะช่วยเขาได้อย่างไรใช่ไหมคะดังนั้น ใน part ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่อง milk bank หรือ donor milk นะคะแต่ปัญหาก็คือว่าตัว บริบทของโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ perfect หรือสมบูรณ์แบบที่จะมี milk bank หรือ donor milk ที่ได้รับการเตรียมอย่างถูกต้องทั้งหมดดังนั้นมันเป็นตัว challenge ว่าในโรงพยาบาลที่อยู่รอบนอกหรือโรงพยาบาลที่ไม่พร้อมนะคะเราจะทำยังไงให้ทารกกลุ่มนี้ได้รับนมแม่นะคะอันนี้เป็นตัวที่จะทำให้เราอะได้โอกาสได้รับนมแม่เช่นกันกับโรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะ ถัดมาก็คือปัญหาเรื่องยาค่ะสำหรับ chemotherapy เองเนี่ยมีคุณแม่หลายท่านนะคะต้องการให้นมแม่นะคะทางสู หมอศัลยกรรมที่ดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะเขาก็จะมีการเตรียมคุณแม่ plan ในการให้การรักษาคุณแม่นะคะว่าเเขาจะตัดสินใจสตาร์ทยา chemotherapy ตอนไหนนะคะแม่บางรายได้มีโอกาสบีบเก็บน้ำนมในช่วงก่อนคลอดเอ้ยในช่วงหลังคลอดก่อนที่จะให้ยา chemotherapy ก็เป็นความตั้งใจจริงนะคะอันนี้ก็คือจะต้องมีการวางแผนกับทีมที่ให้การรักษานะคะ ถัดมานะคะ ในการให้การช่วยเหลือและสนับสนุนมารดาขณะทารกป่วยในโรงพยาบาลนะคะเราก็จะทำตาม ten step นะคะที่เราได้รับการเรียนมานะคะแล้วก็นำไปส่งต่อให้คุณแม่นะคะให้เขาเข้าใจแล้วก็เห็นตรงกันว่า ในกลุ่มมารดานะคะเขาก็จะต้องได้รับการดูแลตามลำดับดังนี้ที่กล่าวไปนะคะซึ่งมันจะทำให้เกิดความเห็นตรงกันแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในเด็กป่วยนะคะ ถัดมาอีกอันนึงที่เราจะเห็นว่าความสำเร็จจะเป็นไปไม่ได้ถ้าแม่ไม่มีความตั้งใจใช่ไหมคะที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดังนั้นเนี่ยการสร้าง bonding ต่อมารดาและทารกเนี่ยจึงมีความสำคัญ ในการให้การดูแลทารกนะคะ มารดาจะได้เข้าเยี่ยมพร้อมครอบครัวเนี่ยจะทำให้บุคลากรใน ไอ ซี ยู หรือว่าตึกเด็กป่วยเนี่ยต้องให้มารดาได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการดูแลในการเข้าใจแล้วก็การดูสัมผัสผู้ป่วยหรือทารกของเรานะคะ เมื่อเกิด bonding เนี่ยการคงไว้ซึ่งน้ำนมจะเกิดขึ้นต่อเนื่องได้นะคะ อันสุดท้ายที่จะเพิ่มเรื่องมารดาก็คือวางแผนเรื่องการให้นมในทารกป่วยแก่มารดา เพราะว่าเราทราบว่า ทารกแต่ละวันเนี่ยกว่าจะ step feed หรือ full feed ได้เนี่ย นมแม่ทุกหยดมีคุณค่านะคะหนึ่งมื้อของเด็กอาจจะหนึ่งซีซีคูณแปด feed ใช่ไหมคะ แม่เขาจะได้เตรียมนมว่าเออในถุงเก็บนมในวันนี้หรือในช่วงนี้ควรจะให้กี่ซีซีเพราะว่าแต่ละวันที่แม่บีบน้ำนมได้โดยเฉพาะในช่วงแรกเนี่ยปริมาณยังไม่มากนะคะ ถ้ามีการวางแผนเราก็จะพบว่านมแม่จะได้ประโยชน์สูงสุดที่แม่เขาได้เตรียมมาให้นะคะ รวมถึงการวางแผนเรื่องวันลาคุณแม่ด้วยซ้ำไปว่า คุณแม่หมดวันลาที่เก้าสิบวันหรือบางที่หนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะวางแผนว่าเราสามารถ skip วันลาได้ไหม เพื่อให้ ได้วันลาในช่วงที่เตรียม rooming in หรือฝึกเลี้ยง ทีนี้เรามาดูปัจจัยด้านทารกบ้าง จะบอกว่าทารกที่เราดูเด็กป่วยหรือ sick baby เนี่ยป่วยจริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อป่วยหรือป่วยรุนแรงเนี่ยแพทย์ผู้ให้การดูแลเนี่ยจะพบว่า disease เองหรือตัวโรคเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทารกคลอดก่อนกำหนดเท่านั้น ยังมีโรคทางศัลยกรรมใช่ไหมคะ หรือโรคของเด็กที่มีปัญหาทางเดินหายใจที่รุนแรง บางรายอาจจะถึงชีวิตนะคะ หรือบางโรคที่เป็นโรคที่จำกัดเรื่องการรับนมแม่ที่ให้ไม่ได้เลย เช่น inborn error of metabolism ซึ่งเราเจออยู่นะคะ แล้วก็โรคเด็กที่มีความผิดปกติของการดูดกลืน เช่น tongue tie เด็กที่มีปัญหาเรื่อง neuromuscular เช่น severe birth asphyxia ดูดกลืนไม่ได้ มีปัญหาที่สมองนะคะ หรือเป็นโรคทางระบบประสาทต่างๆ รวมถึงที่พบมากที่สุดเลยที่จะเป็นเด็กป่วยให้เราดูแลก็คือเด็กคลอดก่อนกำหนดใช่ไหมคะ ดังนั้นคำแนะนำในการดูแลของกลุ่มทารกเหล่านี้เนี่ยเราก็จะ ให้การรักษาอย่างเต็มที่ในการที่จะรักษาเด็กป่วยเหล่านี้ให้หายป่วยนะคะ เพื่อให้พร้อมรับนมแม่นะคะ แล้วก็ตัวมารดาของเด็กกลุ่มนี้เองเนี่ยเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้นมแม่เลยในช่วงแรกนะคะ แต่เราจะให้เป็นนมแม่ป้ายปากนะคะ ในกลุ่มที่ยังรับไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะได้รับนมจริงเด็กบางรายเนี่ยอาจจะรอรอนานมากถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ถึง สาม สัปดาห์ก็มีถ้าเขาซีเวียมากนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่ได้ดูแลแค่เด็กกลุ่มที่พร้อมกินนมอย่างเดียว เรายังมีเด็กที่ป่วยรุนแรง บางคนเป็น พี พี เอช เอ็น นะคะ หนักมากเลย มียากระตุ้นความดัน inotrope หลายตัวนะคะ dobu dopa adrenaline iloprost ให้ nitric oxide นะคะ ในช่วงนั้นเองเนี่ย แม่เองได้ช่วยนะคะ นมแม่ป้ายปากนี้ยังทำแต่ในการ feed อาจจะยังทำไม่ได้ แม่กลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนให้โครงการบีบหรือเก็บน้ำนมต่อต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ encourage แม่เสมอนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือในกลุ่มที่มีปัญหาดูดกลืนนะคะ อย่างที่เมื่อ session ที่แล้วนะคะ ก็พบว่าการดูดกลืนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กที่มีปัญหา tongue tie นะคะ ก็ควรจะได้รับการประเมินแล้วก็การแก้ไขนะคะ ให้ได้รับการแก้ไขเพื่อให้เขาดูดได้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ถัดมากลุ่มที่มีปัญหา เช่น severe birth asphyxia หรือดูดกลืนไม่ได้นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเราเองก็จะปรึกษาทางทีมในการกระตุ้น oral massage นะคะ ให้ดูดกลืนได้ดี มันไม่ใช่การทำงานแค่ทีมเดียวค่ะ มันก็ต้องประสานกับทีมทางกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมากลุ่มที่จะเน้นเพราะว่าเราเป็นศูนย์รับ refer ใช่ไหมคะ ในโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยจะมีการส่งต่อทารกแรกเกิดที่ป่วยหนัก มารับการรักษาใน center บางครั้งเนี่ยมารดาอย่างเองเนี่ยยังไม่ได้มาพร้อมลูกเพราะตัวเขามีcondition ที่ต้องมอนิเตอร์ที่โรงพยาบาลต้นทาง ทางโรงพยาบาลต้นทางก็จะต้องมีการสอนมารดานะคะ ให้เตรียมบีบเก็บน้ำนมตามขั้นตอนเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยจะทำให้step ของ ten step เองเนี่ยไม่ขาดช่วง อันนี้ก็จะฝากไปด้วยนะคะ เรื่องคำแนะนำสำหรับเคส refer ถัดมาค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ตัวเราเองค่ะบุคลากรทางการแพทย์ที่จะช่วยนะคะเป็นทีมสำคัญเลยที่จะช่วยให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในเด็กป่วยประสบความสำเร็จนะคะ เราพบปัญหาตั้งแต่ prenatal care ค่ะว่าขณะ เอ เอ็น ซี เนี่ยมารดาบางรายเนี่ยไม่ได้รับการตรวจร่างกายเพื่อประเมินความผิดปกติ short nipple ไม่ได้รับการประเมิน ซี เอ breast ยัง detect ไม่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าปัญหาต่างๆ ที่พบขณะตั้งครรภ์แล้วก็มารดาเองยังไม่มีความรู้ความเข้าใจจริงในเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทั้งที่มีโรงเรียนพ่อแม่ หรือ late เอ เอ็น ซี หรือ no เอ เอ็น ซี นะคะ ถัดมาปัญหาตอนช่วง perinatal and postnatal care บ้าง เราพบว่าตัวบุคลากรเราเนี่ย เนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลศูนย์เนี่ย ภาระงานเยอะมากนะคะ ดังนั้นการเข้าช่วยมารดาอาจจะเป็นอย่างไม่ทั่วถึง ตัวบุคลากรเองอาจจะไม่ได้รับการทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลเรื่อง breastfeeding in sick baby นะคะ รวมถึงการขาดเครื่องมือหรืออุปกรณ์ เพราะว่าในบางรายกว่าจะ oral feed ได้เนี่ย เราต้องใช้ syringe pump infusion pump นะคะ ซึ่งมันราคาค่อนข้างสูงนะคะในการช่วย ดังนั้นคำแนะนำในเบื้องต้นนะคะด้าน เอ เอ็น ซี เนี่ยเราก็ต้องให้ความรู้เข้าใจกับบุคลากรของเรานะคะ ตั้งแต่step โรงเรียนพ่อแม่นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือควรจะแก้ปัญหาที่พบตั้งแต่ขณะตั้งครรภ์ถ้า detect short nipple ได้ก็ correct นะคะ สอนแม่ดูแล แล้วก็หากลุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หลังคลอด โดยเฉพาะกลุ่ม teenage pregnancy นะคะ ซึ่งเขาเป็นกลุ่มแม่ teenage ของกลุ่มแม่ preterm ใช่ไหมคะ ถ้าผู้ดูแลทารกแรกเกิดก็จะทราบว่าตอนนี้ preterm ของเรามี teenage เป็นมารดา เยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีปัญหาในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ คุณแม่อาจจะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ หรืออาจจะไม่ได้ดูแลลูกเอง ถัดมานะคะ ปัญหาหลังคลอดที่เราจะต้องดูแลช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ห้องคลอด วอร์ดหลังคลอด ไอ ซี ยู หรือวอร์ด sick newborn นะคะ ก็ต้องให้ความรู้ความเข้าใจนะคะ ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในเด็กป่วยที่ถูกต้อง คือตัวผู้บริการถ้ามีความรู้หรือความเข้าใจที่ถูกต้องก็จะส่งต่อให้คุณแม่ได้อย่างถูกต้องเช่นกันนะคะ ถัดมาก็คือตัวโรงพยาบาลเองนะคะ ก็จะจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้เพียงพอนะคะ คือราคาค่อนข้างสูงค่ะ อาจจะไม่ได้จากงบ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินมากพอ ส่วนใหญ่ก็เป็นงบบริจาคนะคะ อันนี้ก็ต้องหานะคะ แล้วก็ตัวบุคลากรเองที่จำนวนน้อยนิดของเรานะคะ อาจจะต้องคุยกับทางทีมบริหารเพื่อเพิ่มบุคลากร ท้ายที่สุดนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในเด็กป่วยเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ทุกคนอ่ะรู้สึกว่ามันคืองานประจำที่ไม่เป็นภาระ เพราะว่าเป็นงานที่เราจะทำเพื่อคนไข้นั่นเองนะคะ ดังนั้น สาม ข้อนะคะที่เราพูดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านมารดานะคะ ทารก แล้วก็ตัวบุคลากรเองนะคะคำแนะนำต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นการปรับใช้ตามบริบทของโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งซึ่งแต่ละโรงพยาบาลบริบทต่างกัน แต่ยังไงก็ตามเอมหรือความคาดหวังของทุกโรงพยาบาลคือ ต้องการให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในเด็กป่วยนั้นประสบความสำเร็จนะคะ เด็กก็จะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ